จะมีแรงวิ่งไหมเนาะ มาประตูพร้อมโกพร้อมพร้อมลุย ทดสอบประตูครับ สายฝุ่นต่อครับสายฝุ่นต่อสายฝุ่นต่อครับสายฝุ่นต่อดี สายฝุ่นจ่อเอ้าลง ยิง ลูกคอดเข้าสนามได้เลยครับสายฝุ่นนะทุ่มครับ สายฝุ่นทุ่มไปครับสายฝุ่นทุ่มไปได้ลูกทีนึงครับ น้องไผ่ได้ลูกครับ โอ้โหสุดยอดครับประตูครับขอตกโอ้โห จับตามองดีครับประตูตรงนี้ครับ เพิ่งซื้อตัวมาจากแมนยู ส่วนนี้เป็นลูกทุ่มนะครับ สายฝุ่นทุ่มมานะครับสายฝุ่นทุ่มมาน้องไผ่ได้ลูกครับน้องไผ่ยิง น้องไผ่ได้ลูกอีกทีครับน้องไผ่เลี้ยงไป น้องไผ่ได้ลูกครับน้องไผ่ส่งติดสายฝุ่นครับสายฝุ่นส่งมาครับ ขาเริ่มพันครับ
เดินบอกเคยพ้น
สายฝุ่นได้ลูกครับสายฝุ่นสายฝุ่นได้ลูกที น้องไผ่ได้ลูกครับน้องไผ่แย่งกันอยู่นะน้องไผ่ได้ลูก สายฝุ่นส่งมาครับสายฝุ่นส่งมาสายฝุ่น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 ยิงโอ้โห เสียดายครับยังครับ ยังได้ลูกสายฝุ่นได้ลูกครับ สายฝุ่นได้ลูกครับสายฝุ่นได้ลูก สายฝุ่นได้ลูกลูกครับยิงโอ้โห เป็นลูกข้อเข้าสนามครับสายฝุ่นได้ทุ่มครับ สายฝุ่นทุ่มไปครับสายฝุ่นได้ทุ่มทุ่มไปครับ ได้ลูกอีกทีนึงครับสายฝุ่นสายฝุ่นได้ลูกทีนึงสายฝุ่นตั้งบอลเองครับ น้องไผ่จะได้ทุ่มนะครับ น้องไผ่จะได้ลูกอยู่ครับน้องไผ่ยังเลี้ยงอยู่ ยังเปื้อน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 อยู่หน้าประตูของสายฝุ่นครับ น้องไผ่ได้ลูกครับน้องไผ่ส่งต่อแล้วหน้า น้องไผ่ส่งอีกทีไหม โอ้โหลูกนี้ครับ สุดยอด สักครู่ที่มีภาพจะรวยครับดูกันนะ น้องไผ่ได้ลูกน้องไผ่ได้ลูก ลูกฟาดข้างสนามไปนะครับสายฝุ่นที่ระทุ่มนะครับ
หมาหมาเล่นบอล
น้องไผ่ได้ลูกกันนะส่งมานะ สกัดเอาเลยนะครับน้องไผ่นะครับกับผลมานะครับลูกฟาดข้างสนามไปนะครับ น้องไผ่ทำร่วมเองนะครับอยู่เรื่องได้ฟาวนะครับ น้องไผ่ได้ลูกอยู่นะครับน้องไผ่ส่งมาข้างหน้าน้องไผ่ส่งเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกยิงครับ เฉียดประตูไปนิดเดียวนะครับ เริ่มหน้าแดงแล้วครับสายฝุ่น
ทำไม เอามาแต่ไม่รู้พ่อ พ่อไม่ได้เอาลง
สายฝุ่นได้ลูกครับสายฝุ่นได้ลูกสายฝุ่นเลี้ยงไปสายฝุ่นเลี้ยงไปเลี้ยงไปตรงกลางอีกหนึ่งตัวสายฝุ่นส่งมายิงทันทีโอ้ไม่ติดครับติด ติดไผ่เงินนะครับ สายฝุ่นสายฝุ่นสายฝุ่นยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเป็นหนึ่งประตู